ท่านทำที่เก็บน้ำไว้ ระหว่างกำแพงสองด้าน เพื่อใช้ในสระเก่า แต่ท่านทั้งหลายไม่ได้มุ่งมองไปยังพระองค์ผู้ทรงบันดาลเหตุ และไม่ได้มองดูผู้ทรงวางแผนงานนี้ไว้นานแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าได้บอกไว้ พระเจ้าได้วางแผน ให้อัสซีเรียมาโจมตี กรุงเยรูซาเล็ม เพราะคนอิสราเอลทำบาป และพระองค์ต้องการให้พวกเขากลับใจใหม่ พระองค์ทรงวางแผนนี้ไว้นานแล้วพระคัมภีร์บอกอย่างนั้น แต่แทนที่พวกเขาจะกลับใจและรู้ว่าพระเจ้าส่ง กองทัพอัสซีเรียมาตีสอนเขา พวกเขากลับ วางแผนต่อสู้กับอัสซีเรีย ด้วยการซ่อมกำแพงที่มีช่องโหว่ ด้วยการสะสมน้ำไว้ ใช้ในตัวเมืองเพราะว่าอัสซีเรียล้อมเมืองอยู่เขาไม่สามารถจะออกไป หาน้ำที่อยู่นอกเมืองเข้ามาได้ก็เลยต้องทำบ่อที่จะมีน้ำใช้ ในเมืองนั้น เขาได้จัดเตรียมอาวุธ จัดเตรียมกำลังทหารเพื่อจะต่อสู้กับกองทัพของอัสซีเรีย คนอิสราเอลคิดว่าการวางแผนอย่างดีของพวกเขาจะสามารถป้องกันเมืองของพวกเขา จากอัสซีเรียได้ พวกเขาจดจ่ออยู่กับการวางแผนป้องกันเมือง แต่เขาไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระประสงค์ของพระเจ้า ที่ส่ง อัสซีเรียมาโจมตีเขา พระประสงค์ของพระเจ้านั้นคือเพื่อจะตีสอนเขาและทำให้พวกเขากลับใจใหม่จากบาป และเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าด้วยการอดอาหารและไว้ทุกข์ในข้อ 12 พวกเขาไม่ได้ทำพวกเขาไว้วางใจในกำลังและความสามารถของตัวเอง ในที่สุดเมือง เยรูซาเล็มก็แตกและประชาชนต้องตกเป็นเชลยที่อัสซีเรีย การป้องกันเมืองทั้งหมดของเขาไร้ประโยชน์เพราะว่าเขาไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ แต่เขาต่อสู้กับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ สอนเราและให้ข้อคิดกับเรา พี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าทรงตีสอนเรา เพราะความผิดบาปของเรา วัตถุประสงค์ของพระองค์นั้นคือต้องการให้เรากลับใจใหม่จากบาป และการตีสอนก็จะหมดไป พระเจ้าต้องการให้เรากลับใจยอมจำนนต่อพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราต่อสู้ กับการตีสอนของพระองค์ โดยสร้างกำแพงเพื่อป้องกันการตีสอนเหมือนที่คนอิสราเอลสร้างกำแพงอุดช่องโหว่ของกำแพงเพื่อป้องกันกองทัพของอัสซีเรีย พระเจ้าไม่ประสงค์จะให้เราสร้างกำแพงเพื่อป้องกันการตีสอนของพระองค์เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราก็ไม่สามารถจะต้านทาน ต่อการตีสอนของพระเจ้าได้ ในที่สุด กำแพงที่เราสร้างขึ้นที่จะป้องกันการตีสอนจากพระเจ้านั้นก็จะต้องพังทลายลงเหมือนกำแพงกรุงเยรูซาเล็มที่พังทลายลง พี่น้องครับการแก้ไขปัญหาจะต้องแก้ ที่ต้นเหตุของปัญหาไม่ใช่ที่ปลายเหตุของปัญหาในกรณีนี้ต้นเหตุของปัญหาก็คือความบาปของคนอิสราเอล ปลายเหตุของปัญหาคือการตีสอน การแก้ที่ต้นเหตุคือการกลับใจใหม่สารภาพบาปยอมจำนนต่อพระเจ้าซึ่งง่ายกว่ามาก การแก้ที่ปลายเหตุคือการสร้างกำแพงป้องกันและดำเนินชีวิตด้วยความหยิ่งยโสไว้วางใจว่าความสามารถของตนเองสติปัญญาของตัวเองจะสามารถ ป้องกัน การตีสอนของพระเจ้าได้ไม่สนใจที่จะกลับใจใหม่เชื่อฟังพระเจ้าและทำตามเนื้อหนังของตัวเอง พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงตีสอนเราพระประสงค์ของพระองค์คือให้เรากลับใจจากความบาปที่เราทำไม่ใช่ให้เราทำใจให้แข็งกระด้าง พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บันทึกไว้ในสุภาษิตบทที่ 29 ข้อที่ 1 ว่าบุคคลที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอระวังคอจะหักรักษาไม่ได้พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเมื่อเราเดินผิดทางของพระเจ้า ไม่เดินอยู่ตามหลักการของพระองค์พระองค์ก็จะตักเตือนเรา และไม่ได้ตักเตือนแค่ครั้งสองครั้งแต่พระองค์จะทรงตักเตือนเราบ่อยๆผ่านพระคำของพระเจ้าผ่านพี่น้องผ่านคำเผยพระวจนะผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราพระเจ้าสามารถจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ในการจะตักเตือนเราพระองค์จะตักเตือนเรา ตักเตือนบ่อยครั้งมากที่สุด และเมื่อเราไม่ยอมกลับใจใหม่ไม่ยอมเชื่อฟังพระองค์การตักเตือนของพระเจ้า การตีสอนของพระเจ้าก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในสุดท้ายก็คือรุนแรงมากเหมือนที่พระคัมภีร์บอกระวังคอจะหักรักษาไม่หายพี่น้องครับไม่ว่าท่านกำลังเจอปัญหาใดอยู่ในขณะนี้ แทนที่จะรีบตอบสนองด้วยการแก้ไขปัญหาด้วยกำลังและความสามารถของตัวเองเหมือนคนอิสราเอลแก้ไขด้วยการอุดช่องโหว่ของกำแพง แก้ไขด้วยการสะสมเสบียงอาหารและน้ำแก้ไขด้วยการเตรียมอาวุธเพื่อจะต่อสู้กับอัสซีเรีย ในที่สุดเขาก็ต้องพ่ายแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้ต่อสู้กับอัสซีเรียแต่เขาต่อสู้กับพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อเรามีปัญหาชีวิตเมื่อเรามีปัญหาการเงินเมื่อเรามีปัญหาการงานเมื่อเรามีปัญหาครอบครัวหรือเมื่อเรามีปัญหาใดก็ตามสิ่งแรก ไม่ใช่หาทางแก้ไขปัญหานั้นด้วยความคิดด้วยสติปัญญา ของเรา แต่อย่างที่บอกเราควรจะแก้ที่ต้นเหตุเราต้องหาสาเหตุก่อนว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไรปัญหานั้นมาจากตัวเราเองปัญหานั้นมาจากมารซาตานปัญหานั้นมาจากพระเจ้าที่พระองค์ทรงต้องการตีสอนเราในบางเรื่องหรือไม่ ถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรที่เราต้องกลับใจใหม่หรือไม่มิฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเหมือนคนอิสราเอลในบทนี้เขาทำเรื่องง่ายๆก็คือการกลับใจใหม่เป็นเรื่องง่ายๆให้กลายเป็นเรื่องยากๆคือการแก้ไขปัญหาและการอุดช่องโหว่ของกำแพงการเตรียมน้ำเตรียมเสบียงการเตรียมกำลังทหารไว้ต่อสู้อันนี้เรื่องยากกว่าแต่การกลับใจใหม่เป็นเรื่องง่ายๆที่สามารถจะเกิดได้ในทันทีทันใดพี่น้องครับไม่ว่าจะมีปัญหาใดเกิดขึ้นกับเราพระคัมภีร์ตอนนี้สอนให้เราแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดปัญหาฝ่ายกายภาพที่เกิดขึ้นคือคนอิสราเอลถูกล้อมด้วยอัสซีเรียปัญหาฝ่ายกายภาพอาจจะเล็งถึงปัญหาฝ่ายวิญญาณคือเพราะคนอิสราเอลทำบาปไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าจึงส่งอัสซีเรียมาเป็นไม้เรียวที่จะตีสอนอิสราเอลถ้าเรารู้ปัญหาเรื่องหน้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการตีสอนที่มาจากพระเจ้าเราก็จะไม่ต้องต่อสู้กับพระเจ้าด้วยการสร้างกำแพงเมืองด้วยการใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่มีเพื่อจะต่อสู้กับการตีสอนของพระองค์ถ้ารู้ว่ามาจากพระเจ้าเราก็ควรจะกลับใจใหม่แต่ถ้ารู้ว่ามาจากมารซาตานเราก็ควรจะต่อสู้และไม่ยอมแพ้เพราะเรารู้ว่าสาเหตุของปัญหาของการทดลองของความทุกข์นั้นมาจากมารเราก็ต้องต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีเราไปดังนั้นการแก้ไขปัญหาเราจะต้องแก้ไขให้ตรงจุดเราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ วันนี้ปัญหาของท่านคืออะไรครับและท่านกำลังแก้ที่ต้นเหตุหรือที่ปลายเหตุ ขอ พระเจ้าให้สติปัญญากับท่าน ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่าเมื่อมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเราในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพนั้นมีเบื้องหลังในฝ่ายวิญญาณ ซ่อนอยู่หรือไม่และให้เราหาเจอและเพื่อเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดอย่าให้เราเป็นคนที่ต่อสู้กับพระเจ้าต่อสู้กับการตีสอนจากพระองค์แต่ขอให้เรายอมจำนนและกลับใจใหม่ทำเรื่อง ง่ายๆ ให้เป็นเรื่องง่ายๆคือการกลับใจใหม่ไม่ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากคือการใช้ความสามารถทรัพยากรทุกอย่างที่เรามีในการต่อสู้กับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเพื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9:1-2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บจะออกไปจากชีวิตของเราอาเมนไหมครับพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราและของพี่น้องคนอื่นบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปจากทุกร่างกายที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัวด้วยความเชื่อทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเรา ซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้ว ท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ ฟังคำเทศนา ฟังคำสอน ฟังคำพยานชีวิต และเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับ ท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข